สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาววันพฤหัสบดี ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ควบคู่สองเดือนเลยนะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนคุยคุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้ว อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าได้คิดมากนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทั้งสมาชิกคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามารับฟังรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจติดตาม ถ้าชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในช่วงนี้ช่วงสองเดือนนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ The Empress เก้าดาบ The Lover สิบดาบ Justice หกถ้วย ห้าไม้เท้า Magician สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ The Fool นะคะ มองว่าภาพลักษณ์โดยรวมความรักของคุณในหลายๆคน อยู่ในระหว่างการตัดสินใจที่จะเลือกนะว่าจะเอายังไงเกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาในขณะนี้ แต่นี้เรามาดูซิว่าอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นของคุณได้ไพ่ดีมากเลยนะคะ The Empress เป็นไพ่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ ถ้าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษาความรักที่ดีเอาไว้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ที่ดีมากๆ มองว่าความรักของคุณระหว่างคุณแล้วก็คนรักมีความสดใส แล้วก็ไพ่ใบนี้มีความจีรังยั่งยืนเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะ แล้วก็มีความสุข มีความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า มีปัญหาหรือเปล่า อุปสรรคปัญหาของคุณ ปัญหาเยอะเลยนะคะ เก้าดาบ บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ มีความทุกข์ที่เก็บงำเอาไว้ หรือมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในช่วงนี้ แสดงว่าคุณและคนรักอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่เหมือนกับว่าตัวตนของคุณน่ะมีความอุดมสมบูรณ์นะ แต่อุปสรรคปัญหาก็ต้องมีบ้างนะคะ แต่เพียงแค่ว่าอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหามากมายเข้ามาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ มีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้น ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ ถ้าไม่คุณก็คนรักแสดงว่าจะต้องมีใครคนหนึ่งเข้ามา ทำให้ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีจิตใจไขว้เขวโลเลเกิดขึ้น เพราะว่า The Lover หมายถึงรักที่เป็นทางเลือกเข้ามานะคะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้าไม่คุณก็คนรัก มีรักที่เป็นทางเลือกเข้ามา ก็เลยทำให้จิตใจไขว้เขวโลเลไปบ้าง แล้วก็มีเรื่องที่อาจจะหวาดระแวงสงสัยไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นนะคะ นี่คือทัศนคติความคิดของคุณที่คิดนะคะ คิดว่าถ้าคุณไม่มีก็คนรักอาจจะมีก็ได้ และคุณก็ไม่ไว้ใจเขานะคะ ก็เลยกลับมานั่งทุกข์นั่งเครียดในขณะนี้กลายเป็นปัญหาเกิดขึ้น ส่วนสิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมาคุณและคนรักค่อนข้างย่ำแย่เลยนะ แสดงว่าอาจจะมีการจับผิดกันได้ หรือว่ามีอะไรหลายอย่างที่ไม่ลงตัว เพราะว่าสิบดาบค่อนข้างย่ำแย่ เหมือนกับว่าถูกหักหลังถูกทรยศ หมดความหวังหมดกำลังใจ ท้อแท้เบื่อหน่าย แล้วก็สิ้นหวัง มองว่าไพ่สิบดาบเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ เป็นไพ่แห่งความผิดหวังเสียใจ หมดอาลัยตายอยากในชีวิตนะคะ เหมือนกับว่าเป็นไพ่สิ้นหวังนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณอย่าคิดมากไปนะคะ ต่อให้ได้ภาพไพ่ที่ไม่ดียังไง ขอเพียงแค่ว่าคุณต้อง คิดดี ทำดี พูดดี แล้วสิ่งดีๆจะกลับมาเองนะคะ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่ผ่านมา แสดงว่าต้องมีปัญหาหนักๆเกิดขึ้น มีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจ กุ้มอกกุ้มใจ แล้วก็มีเรื่องไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นอย่างที่บอกนะคะ และสิ่งที่คุณต้องการ ต้องการความเป็นธรรม ต้องการความยุติธรรมจากคนรัก หรือบางคนถ้าคุยคุยกันอยู่อาจจะมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้ ในอนาคตวันข้างหน้านะคะ หรือถ้าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวในช่วงนี้ มีเรื่องที่ต้องตกลงกันเกี่ยวกับเอกสารสัญญา หรือว่าเกี่ยวกับกฎหมายเกิดขึ้น ยังไงถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้คิดและตัดสินใจดีๆนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับกฎหมายที่ต้องตัดสินใจ หรือไม่ก็ มีความเป็นไปได้ว่าคุณต้องการความเป็นธรรม ต้องการความยุติธรรมจากคนรักของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องต้องตัดสินใจร่วมกัน ส่วนด้านอนาคต คุณยังมีโอกาสสดใสอยู่นะ ในหลายคนถ้ามีปัญหาอะไร อนาคตมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีหรือว่าคนรักของคุณอาจจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณนะคะ เพราะว่าได้หกถ้วย หมายถึงคนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ หรือว่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือไม่ก็รักต่างวัยนะคะ ยังถือว่าจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น อนาคตของคุณมีโอกาสสดใส ยังไงเขาคนนั้นถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจกันก็ยังจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็จะกลับมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ยังถือว่า คนรักของคุณยังมีความรู้สึกที่ดีให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ คุณไม่ต้องกลัวอะไร ถือว่าได้ภาพไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ก็อย่างที่บอกสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ที่ยังจีรังยั่งยืนอยู่นะคะ ยังถือว่ายังไม่มีปัญหาอะไรหนักๆเกิดขึ้นนะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าปัญหาต่างๆจะยังไม่มีหนทางออกนะคะ หรือว่าแก้ไขได้ เพราะว่าไพ่ เหมือนกับว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งระหองระแหงกันไป มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ยังไม่สามารถฝ่าฟันปัญหาได้ถึงฝั่ง คุณก็เลยกลัวว่าความรักนั้นจะไม่กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ คุณวางแผนเอาไว้ว่า จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็จะพยายามใช้เหตุผลแล้วก็มีสติ หรือคุณวางแผนเอาไว้ว่าจะปรับความเข้าใจกันก็ได้ หรือติดต่อเขาไป หรือไม่ก็รอคอยให้เขาติดต่อมานะคะ แต่เป็นไพ่แห่งการสื่อสาร ยังไงก็ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ถ้ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ไพ่ใบนี้ คนรักของคุณจะเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะชี้นกก็เป็นนก ชี้ไม้ก็เป็นไม้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาก็จะเห็นดีเห็นงามไปหมดนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสทองของคุณแล้วนะคะ ที่จะต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้ ถ้ามีโอกาสนะคะ ให้รีบปรับความเข้าใจกันเลยนะคะ เพราะว่าการวางแผนของคุณนั้น ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบที่สุด ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ หวังว่าจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ดี แน่นอนไพ่ใบนี้มีโอกาสที่ดีอย่างชัดเจน มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะเฉลิมฉลอง แล้วก็อยู่เป็นคู่เป็นครอบครัว หรือบางคนถ้าคุยคุยกันอยู่ ก็มีโอกาสแต่งงาน มีความเป็นไปได้ว่าจะเปลี่ยนสถานะจากคนโสด เป็นคน รู้ใจแล้วก็อยู่ในโหมดของคนเป็นคู่ เป็นครอบครัวไปเลยก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆ แฮปปี้ มีความสุข ถือว่าชีวิตความรักของคุณมีสีสันเกิดขึ้น เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ทุกประการนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับ คุณและคนรักจะมีการตัดสินใจที่จะเลือกนะคะ และการตัดสินใจระหว่างคุณและคนรักนั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องตามครรลองคองธรรม แล้วก็มีความชัดเจนอย่างแท้จริง สรุปโดยรวมนะคะ ความรักของคุณสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมีสีสุขเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น แล้วอนาคตก็มีโอกาสที่จะสดใส เป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับนั้นกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีความรักที่มีสีสัน มีความเป็นไปได้นะ ความรักของคุณค่อนข้างแฮปปี้ แล้วก็อยู่ดีมีความสุขนะคะ มีความรักที่จีรังยั่งยืนยาวนานตลอดไปนะคะ เป็นอะไรที่ แฮปปี้แบบสุดๆเลยนะ ไม่ต้องพูดมากเลยนะคะ ต่อให้คุณมีอุปสรรคปัญหาหรือว่ามีอะไรเข้ามาก็ตาม แต่ไม่มีอะไรที่จะมาทำลายความรักของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณจะต้องให้เวลาให้โอกาส แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันก็เป็นการดีที่สุดนะคะ อันนี้แม่หมอก็จะจับไพ่แนะนำไพ่สรุปให้คุณนะคะสำหรับบางคนที่เป็นคนโสด ว่าจะมีโอกาสที่ดีไหมแล้วก็จะมีอะไรที่ต้องแนะนำต้องแก้ไขหรือว่ามีอะไรที่ต้องตักเตือนหรือไม่อย่างไรนะคะสักสามใบขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ จะเป็นไพ่แนะนำนะคะสามใบขอให้ได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้หกถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าแล้วก็สองไม้เท้าแน่นอนนะคะ ไพ่สรุปดีมากๆนะคะดีเวอร์นะคะ สำหรับบางคนที่ มีปัญหาการบอกได้เลยว่าได้ไพ่หกถ้วยถึงสองใบ ยังไงก็ยังกลับมานะคะ เป็นคนเก่าๆคนเดิมๆแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าคนโสดจะมีโอกาสได้เจอทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่านะคะ แล้วก็เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมีความเจริญงอกงามมีความสัมพันธ์ที่สดชื่นสดใสในอนาคต เพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับเป้าหมายที่ดีงามนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะไม่มีอะไรที่ต้องแนะนำหรือว่าตักเตือนเลยนะคะ เป็นไพ่ที่มีแต่เป้าหมายในอนาคตที่ค่อนข้างชัดเจน สำหรับคนโสดก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะคะถ้ามีอะไรดีๆเข้ามาก็รีบไขว่คว้าเอาไว้เลยนะคะ ถือว่ามีความรักที่ยั่งยืนยาวนานตลอดไป เป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ